โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่นแก้มือในโหมด สี่ วี สี่ แรงนะครับแบบ แบบไหนวะ นะครับแบบเนี่ยแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยเน็ตไม่โหลด นะครับเราจะเล่นกันแบบนี้นะหรือว่าแบบใหม่นั่นเองนะครับ โดยที่ ผมนะครับจะทำการแก้มือนะครับจาก skill เดิมนะครับ skill สองซิ่งนะอืม คือตานั้นนะผมแพ้ไปสองตาติดนะครับทำให้ผมต้องมาแก้มือในตานี้นั่นเอง ซึ่งผมนะจะรอดหรือเปล่านะครับแล้วมันจะฝีมือเท่าเดิมหรือว่าอาจจะพัฒนาขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเลยไอ้เหี้ยบอกเลยมันไม่น่าไหวกับผมนะคนดู อันนี้พูดตามตรงพงตามตูดเลย โอเคตอนนี้นะเราก็ซื้อลูกซองมากัน อันนี้ก็เป็นตาแรกของวันเหมือนเดิมนะครับนะ อืม โอเคตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องรอ ผมไม่รู้นะว่าวันนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะครับโอเคลูกมาหนึ่ง ผมมาเล่นโชว์ความโหดเฉยๆนะครับนะ รอมันสแนปมายิงเพื่อนเรานั่นแหละผมว่าแล้วมันต้องสแนปมายิงเพื่อนเรา เฮ้ยไอ้เหี้ย ชิตกใจหมดเลยสัตว์เอ้ย นี่ไงเหี้ยร่วงไป เฮ้ยออกมาดิเฮ้ย นี่ไงออกมาดิเฮ้ยออกมาดิเฮ้ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้ยคนดูแย่แล้ว แย่แล้วไอ้เหี้ยเมาส์หลอนนะสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเมาส์หลอน ไม่ใช่เมาส์หลอนไอ้สัตว์มือถือกูเนี่ยหลอนไอ้เหี้ย มามามา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอยู่ไหนนะ ผมต้องมาชนะในวันที่มือถือผมแหลกแล้วมันร่วงมันลอย มันแลวมันลายมันอยู่ไหนวะเหี้ย อยู่เพื่อเรา นี่ไงสัตว์ไม่ต้องออกมึง มึงไม่ต้องออกเอาออกมาได้ไง นี่ไงไอ้เหี้ยออกมาก็เจอกูบอกเลยคนดูโคตรตึง ผมบอกเลยฝีมือผมพัฒนาไงคนดูเห็นไหม มันไม่มีใครไหวกับผมแล้วคือผมพัฒนาขึ้นใช่ไหม นี่ ผมค่อนข้างที่ยิงคมนะครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะแล้วแต่ดวงนะ เออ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  ฮัลโหล my friend มาคนดู ผมว่าผมชนะนะครับนะ แต่ตอนนั้นผมว่าเป็นเพราะคนดูไม่กดไลค์อะไรพวกนี้มันเลยไม่ชนะนะครับ เออเออเออใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอ้ย เออ เออมันไม่ได้ วันนี้นะผมต้อง โอเคผมต้องไปจัดไอ้ตัวนี้ละมันแลบแหลเกินไปละ เฮ้ยอย่า นี่ไงไอ้สัตว์บอกแล้วอย่ามาห้าวกับพี่น้องๆเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ชุบกูแย่ละ กูว่าเพื่อนกูร่วงแน่ กูไม่ค่อยจะเชื่อใจเพื่อนเท่าไหร่นะคนดูตั้งแต่เล่นมา เออหลังเข้าไอ้สัตว์มึงโง่หรือเปล่า ชื่อสวยเพื่อน ตอนนี้นับหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับนะเพื่อนเราจะรอดหรือเปล่านะซ้ำศพก็พอตอนนี้ซ้ำให้มันตายก่อนก็พอละ ไม่งั้นผมว่ามันมาเป็นสองแน่เลยเฮียคนดู โอ้โหไม่รอด เออไม่ไม่ใช่มึงซ้ำเพื่อนเอ้ยมันได้ยินกูเนี่ยแต่เพื่อนไม่ได้ยินนะ อืม ทีนี้เราวิ่งไปบวกมันเลยเราวิ่งไปสวนทวารมันเลยคนดูไอ้เหี้ยมันไม่ไหวกับเรา เอ้าไม่มีไอ้บอ นี่ไงครับเออเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้แหลกๆนะแต่อันนี้ลื่นละลื่นลื่นละ การที่เราได้เจอจะทำให้ฉันแบบขาด มาโว้ย มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย การที่เรา ไปด้วยเว้ยเพื่อนไปด้วยไปด้วย ไปด้วยกล้วยตาก ตั้งไป ผมต้องนั่งนะเพื่อไม่ให้มันรู้ว่าผมอยู่นี่ จริงๆแล้วผมแอบอยู่นี่ เนี่ยตาย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิครับ เอ้า เอ้ายังไม่ได้ทำอย่างเลย ไม่ทำอะไรเลย มันคือโหดแต่ว่าเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยมัน เออกูก็พูดว่าถูกครับคนดูว่าเป็นอย่างดับ เอ้าซื้อหมวกไม่ได้ทิ้งหมวกก่อนทิ้งหมวกก่อน เอ้าบักหำนี่มันปาดคอตัวเองทำไมวะ นี่มันอยากตายเหรอวะนี่ การที่เราได้เจอได้ทำให้ฉันแทบขาดใจ กูรู้มึงจะตายวอยไอ้สัตว์กูรู้มึงจะตายวอยเฮียกูรู้เยอะไง นี่ไงไอ้สัตว์วิ่งไม่ได้มึงดิ นี่ไงเอ้าเฮ้ยเฮ้ยนี่กูจำจองล้างจองผ่านนะสัตว์ เฮียนี่ไงมึงอยู่ข้างในไปไอ้สัตว์ ตกก็มึงเฮ้ยเชี่ยละตัวเหี้ยเลยล่วงไปหนึ่งไปมึง เฮ้ยเหี้ยมันมาจากไงวะ ตั้งไว้วอลตัวครับสเต็ปเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อืมไม่ใช่นี่เพื่อนเราไอ้เหี้ย อย่าซีหลองอย่าซีหลอง นี่ผมต้องดูนะว่ามันอยู่ไหน โอเคผมเจอแล้วผมเจอตัวแล้ว โอ้ยเฮียจะยิงมันซะหน่อยอือหือล่วงสองนับแย่ละไอ้เหี้ยมัวแต่แกล้งเพื่อนไงกูจะมาแก้มือไม่ใช่เหรอวะกูมาแกล้งเพื่อนทำไม มาแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่านะไม่น่าไหวนะมันโหดอ่ะมันตึงอ่ะ มันบวกเร็วเกินอ่ะ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องจัด เราวิ่งไปกัน ปั๊บ โอ้มาครับน้องๆหนูๆ น้องๆโอริโอ วันที่เราได้เจอทำให้ฉันขาดใจ คนดูคิดว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเรามาแก้มือเนี่ยตอนนี้สกอร์สองสองแล้วโคตรสูสีอะคนดู เอาดี วันที่เราได้เจอ ฉันแทบขาดใจ นี่ไงสัตว์ แย่งกูนักมึงเอาไปเอาไปแดกไปมึง เออไม่ต้องกลับมาไอ้เหี้ย ตรงนี้นะเราต้องกระโดดอ้อม เฮ้ยไม่โดนได้ไงอะมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ อ๋อ ตายตายวะ แย่ละ แย่ละไอ้เหี้ยเราล่วงเลยเราล่วงเราเพื่อนล่วงแน่ ไอ้เหี้ย อือหือไม่ทิ้งกันได้ลงเลยสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนทิ้งกูได้ลงคอแย่ละ อย่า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 อือหือไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทันกูห้ามไม่ทันแล้วเนี่ย แย่แล้วเพื่อน เราจะไหวปะวะคนดู จะบอกนะคลิปแก้มือนี่คือกูจะไม่ไหวเนี่ย เป็นไปไม่ได้ มาครับมาครับมา ที่เราได้เจอได้ทำให้ฉันขาดใจ ขอเธอเตือนแล้วกันที่ฉันทำได้คาดไป ฉันไม่คงไม่ใช่ คาดไว้ฝันที่ คงไม่เหมือนที่เธอ นักลำผู้ชายที่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เหลือนั่นนี่ เฮ้ยเออมึงอยู่ข้างนอกไปไอ้เหี้ย อ๋อ เนี่ยคือกูคือกูต้องมาสนใจเพื่อนเนี่ยไอ้เหี้ย กูตั้งใจจะสนใจเกมไอ้สัตว์ เอาตัวนี้นี่หว่าไอ้เหี้ยที่มันแกล้งเราไอ้สัตว์เราก็แกล้งแม่งนะ ดีไหมคนดูคิดว่าดีไหมดีใช่ ตอนนี้รอนะมันจะมีตัววิ่งมาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เน็ตกูปิงมากเลย กูสิไหวป่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้นี่หว่าที่มันซ้ำศพเราอะไอ้เหี้ย กูรอกูรอจังหวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนของมันวะ เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมันมาหลังกูไอ้สัส เออดีมากเอาเรื่องจัดเพื่อนชุบกู ชุบกู เออดีจริงๆ เธอได้ทำให้ฉันแทบขาดใจ ขอโทษเธอละกันที่ฉันนั้นทำ สวยมาก เอ้ยไอ้เหี้ยแย่ละ อือหือแย่แน่ๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบแพ้โหเพื่อนเราตึงจัด มามาตาสุดท้ายต้องเอาจริงแล้วนะคนดูเราจะไม่แกล้งเพื่อนละ ไม่เพื่อนอ่ะต้องไม่แกล้งกูไอ้สัตว์ไม่ใช่กูไม่แกล้งเพื่อนเย็ดแม่ เย็ดแม่ม มาครับคนดูไปเลยดีกว่าเฮ้ย การที่เราได้เจอเธอทำให้ฉันแทบขาดใจ ขอโทษเธอละกันที่ฉันทำให้ขาดใจ อืมใจใจเป็นไงดิกูร้องเพลงให้คนดูฟังไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้เหี้ยตัวติดติดไปมึงติดไปมึง ติดไปมึงไอ้สัตว์ไม่ต้องออกมึงให้แม่เย็ด นี่ไงไอ้เหี้ยป่วงไปไอ้เวน เวนตะไลไอ้เหี้ย เฮ้ยแย่ละมันมาละ มันเข้าแล้วมันเข้าตูดแล้วไอ้เหี้ย มันเริ่มที่จะเข้าตูดกูละไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยเน็ตปิงโอ้โหเย็ดแม่ม เย็ดแม่มเน็ตกูปิงนี่เย็ดแม่ม ไอ้เหี้ยไม่อยากตายไอ้สัตว์ ตายยังไม่อยากตายเอ้ยเน็ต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  เฮ้ยเหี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 ้ยโอ้โหสกายเลอร์ไอ้สัตว์ กูสิไหวป่ะนี่สกายเลอร์แม่งมาเป็นรอดรอดเลยเหี้ย เพื่อนมันใช้ไปสองครั้งละกูว่ามันไม่น่าใช้กับเพื่อนเราได้ละครับ ตอนนี้คือมันใช้โอ้โหแย่เอ้ยสวยมากเฮ้ย สวยมาก ตอนนี้คือกูไม่แก้มือนะคือกูมาให้เพื่อนแก้มือให้เอาเป็นว่าเล่น เออแลกเม็ดแลกหน่วยกันไป มันวิ่งเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ผมพยายามตายช้าที่สุดแต่มันไม่น่ารอดแล้ววันนี้ฝากความหวังไว้เพื่อนแล้วแหละนะครับ มามามา มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง อันนี้โอ้ยมันน่าจะอยู่ในไอวอลนะผมว่านะครับ เฮ้ยแย่ละมันวิ่งไปด้านนั้นละเพื่อนอย่าเจอกับมัน มึงมึงอยู่ในวงนะเพื่อนมึงได้เปรียบนะนี่ อย่าไปบวกกับมัน เพื่อนมันหนีไปแล้วแย่แล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนดักไอ้สอด เพื่อนมึงออกอืมมึงนี่มันฉลาดน้อยจริงๆไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไม่เฟรนอาร์ตเอ้ยเหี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 ้ยอุ้ยเหี้ยคนสัตว์คนดูแม่งลุ้นกว่าคนเล่นอีกไอ้เหี้ย กูแม่งมาด้านซ้ายนะเออเนี่ยเหี้ย เอาวะ ทำไมเพื่อนกูไม่ตั้งไอ้วอลวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยเออนั่นแหละมึงเล่นวงกับมันไปเล่นวงกับมัน เล่นวงกับมันเออดีมาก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 อุ้ยเอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนเราแม่งตึงอยู่นะ อ้าวไอ้เหี้ยกูเผลอกดอีกครั้งไอ้เหี้ย กูกำลังจะปิดคลิปเลยเวน นั่นเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูตาอีกตาหนึ่งนับนะ แล้วถ้าแต่ว่าตานี้ชนะก็นั่นนะกดไลค์ให้ด้วยนะตานี้ผมจะเอาจริงแล้วถ้าเพื่อนไม่แกล้งนะ มามามา มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> อ๋อ บักคำนี่เลื่อนนะ บักคำนี่เลื่อนนะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยตั้งแต่มีโอ๊ยแย่ละโอ้ยแย่ละ แย่ของจริงไอ้เหี้ย แม่งโอเดไปดับโอเยแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเจออลิไอ้สัตว์เจออลิอลิอลิดักไอ้เหี้ยอลิดักโจดกูแม่งรอซุ่มมึงโจรชุมมึงก็โจรชุมกูไม่สนหรอกว่า ตู่นี่มันใครคุมอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย อย่า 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยกูกันหน่อยเถอะสัตว์ เฮ้ยเหี้ยมาดิเจ็ดแมม มาดิเจ็ดแมมมาดิเจ็ดแมม มันอยู่ไหนอะ ตัวนี้คือมีแค่เราใช่ไหมเพื่อน ใช่ตัวนี้มีแค่เรา เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่หลังเราเหรอเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงล่วงไปหนึ่งมึง ล่วงไปหนึ่งมึง แย่ละไอ้เหี้ยแย่ละ แย่ละเพื่อนเอาไปไปเอามันโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อน มึงมาดิ้งติดกับกูทำไมล่ะไอ้สัตว์ โอ้แย่แล้ว หรือกูไปขังเพื่อนไหมเหี้ย ไม่รู้นะครับนะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้อยู่ได้พอพอได้อยู่นะครับนะ โอเค เอ้ากูซื้อไอวอลมาสองอันเพื่ออะไร เหี้ยเพื่อนแม่งวิ่งติดไอวอลกูไอ้เหี้ย เชี่ยกูนึกว่าเพื่อนแม่งจะวิ่งหลบไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย โง่ทั้งกูทั้งเพื่อนเลยเหี้ย ไปกันต่อเลยดีกว่า จริงตัวนี้ขึ้นได้ป่าววะคนดูกูก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันช่างแม่งครับ ตีจึงมึงจะใช่ดอมึงจะมีใช่ดอ นี่ไงโหกะจังหวะอุตส่าห์จังกะจังหวะให้มันถูกซะหน่อย เอ้า เอ้า เอ้ามันอยู่ไหนเอ้าเอ้าเอ้าอีนี่ อีนี่กวนละไอ้เฮียนี่กวนตีนละไอ้สัตว์ เอ้าเอ้าชุบแล้วเหรอ เอ้าชุบแล้วเหรอ เอ้า เอ้า งงนะงงนะกูก็งงนะนี่ นี่ไงน้องกระโดดมามั่วซั่วระวังร่วนนะหนู นี่ไงกระโดดมามั่วซั่วระวังร่วนนะจ๊ะกูเอาไอ้วอออกให้ด้วยกูไม่ให้มึงอยู่ข้างในไอ้วอกูบอกเลยกูบอกตรงๆนี่ โคตรโหดนะครับโคตรตึงแล้วแต่มันตานี้กูมาวะ บอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนไม่แกล้งนะหรือผมไม่แกล้งเพื่อนคือมันไม่ไหวอะผมนะฝั่งตรงข้ามไม่มีใครไหวหรอก นอกจากมันอะมันไหวนะแต่ศัตรูไม่ไหวแต่มันไหวใครวะ <coughs> เฮ้ยหรือว่าตานี้มันอาจจะเป็นเพราะแบบว่าคนดูแม่งกดไลค์กดแชร์กูไว้เหี้ยมันเลยชนะวะ เป็นไปได้ด้วยกูว่าเป็นไปได้ติดตามด้วย <laughs> อืมไม่ครับไม่ได้ติดตามแล้วมันผิดติดตุ่มครับติดตุ่มติดตุ่มด้วยติดตุ่มด้วย เอ้า เฮ้ยทำไมสเต็ปนี้ไม่ได้วะ เนาะนี่ไงนี่ไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยสเต็ปนี้แม่งใช้ตอนเพื่อนตายอ่ะไอ้สัส มึงคิดเอ้ยไอ้เหี้ยแอร์แล้วไอ้เหี้ยมันมาหลายทางชิบหาย นี่ไงกูเปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ย มาดิไอ้สัตว์มึงสกายลงสกายเลอร์เหี้ยอะไรก็ช่างมึงแต่กูมีสกายสกายวอลไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูมีสกายวอลเข้าใจเปล่า ไปทั่วแล้วกู ตอนนี้นะเราก็ต้องลงดึงเพื่อนมาก่อนนะ เออไม่ต้องขอบคุณกู นี่ไงไอ้เหี้ยกูบอกแล้วกูของแท้ เอ้ยเอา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  เอาเอา เอาเอาไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มันมาได้ไงวะกูนึกว่าเพื่อนดูหลังให้อีกแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะดูหลังให้กูได้สักทีเนี่ยไอ้เหี้ย นี่กูนี่สุ่มทีมแต่ละทีนี่ไม่เคยรอดเลยเนี่ยไม่ใช่ฝีมือเพื่อนนะฝีมือกูเนี่ยไอ้สัตว์จากชิบหาย มามาผมต้องเอา top score ให้ได้นะครับนะ แล้วผมต้องชนะมันให้ได้ด้วยตอนนี้สกอร์สองหนึ่งแม่งคุ้นๆอีกแล้วไอ้เหี้ย คุ้นๆนี่แหละต่อไปน่าจะเป็นสองสองนะแล้วก็สามสองแล้วก็สามสามแล้วก็สี่สามอ่าจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต้องรอดูไอ้สัตว์มันจะมีหมาตัวไหนกระโดดเผาออกมาหรือเปล่า โผล่มาก็เจอกูแค่นั้นเลยโผล่มาก็เจอกู จะรอรอไปเก็บ airdrop นะ โอเค เป็นไปด้วยดีนะครับนะ นี่ไงเฮียอย่าโผล่อย่าโผล่ตัวอย่าโผล่ขอร้องตัวอย่าโผล่ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยตรงนี้หมาแมวมันเยอะจังวะ ไอ้เฮียตรงนี้หมาแมวมันเยอะจังวะ เอ้ากูเห็นสองตัวไม่ใช่หรอวะนี่ไงไอ้เฮียนี่ไงหมาแมวมันเยอะกูบอกแล้วเดี๋ยวนี้ แม่งเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อนครับพี่น้อง นี่ไงไปเลยเข้าเลย กันไว้ก่อน เอาเอาเอา นี่ไงกันไว้ปั๊บนี่ปั๊บออกไม่ได้นี่มึง <laughs> ตอนนี้สามหนึ่งนะครับโอ้โหโคตรโหดตานี้เราโหดมากแต่ว่าผมยังไม่ได้ top score เลยคนดู ผมต้องเอา top score กลับคืนมานะครับนะ ใครไม่แย่งไปวะ ใครไม่แย่งไปวะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่า ตอนนี้นะเราเล่นโหดแบบว่าดิจิตอลจัดนะ หรือว่ามันเพราะตามเมื่อกี้มันนั่นวะคนดูมือถือมันหลอนวะมือถือแม่งหลอนยาเหี้ยมือถือกูไอ้สัตว์ เอ้า แถวนี้ไม่มีหมาแมวเลยเหี้ย นี่ไงไอ้สัตว์มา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 หมูเด้ง อ๋อ กูบอกเลยมึงไม่ได้พันหรอกยาไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะ มึงใครอ่ะ โอ้มึงใครนี่ แย่แล้วไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่ง อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรโอ้โหสัตว์โคตร โคตรตะบรมาจารลุมเลยไอ้เหี้ยเพื่อนกูก็ไม่ช่วยเลยนะ ผมผมผมพักก่อนนะครับตอนนี้น่าจะแพ้โอเค เราเหลืออีกหนึ่งตาที่แก้มือได้นะครับอีกสองตาสิ โอ้โหเหี้ยมันเล่นเป็นทีมจัดเลยไอ้เหี้ย ดูมันทำดิดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ไอ้คนดูผมมีอะไรอยากลองอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ผมจะสามารถขึ้นคนเดียวด้วยขึ้นตรงนี้ด้วยคนเดียวได้หรือเปล่านะครับนะแต่อาจจะขึ้นได้นะครับผมมีสูตร ตามไม่เล่นเล่นดิยา <laughs> เขาดูผมเป็นเหี้ยสัตว์ ใช่ครับผมเป็นเหี้ย เหี้ยเป็นผมชนิดหนึ่งฮะ อะไรของมึง อะอะไรของกูขึ้นยังไง นี่ไงไอ้สัตว์ ระหว่างที่เพื่อนกำลังสู้กูกำลังซิ่ง เออช่างมันเถอะ กูละเหนื่อยใจกับตัวกูจริงๆนี่ไงกูไม่ให้มึงออกมาด้วยมึงอยู่ข้างในไปทำอะไรครับไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยเกือบตกเย็ดแม่ม นี่ผมต้องไปช่วยเพื่อนนะครับคือกูไม่น่าจะยืนตรงนี้ได้นะครับ โอเค ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ได้ยัดแม่ นี่ไงไอ้สัตว์กูบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบน้ำไม่เล่นเล่นดิยา <laughs> น้ำไม่เล่นเล่นดิยา อะไรอะกูเริ่มกูเริ่มหลอนจริงแล้วไอ้เหี้ยโอเคเราชนะแล้วนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่สอง ครับ บอกตรงๆว่าข้าวกูยังไม่แดกเลยเหี้ยกูเผลอกดอีกครั้งหนึ่งอะกูไม่ได้ตั้งใจกดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับในคลิปนี้เราก็ทำการแก้มือได้สำเร็จแล้วนะครับนะ ตอนนี้เราขึ้น Diamond ไอ วี แล้วนะครับนะคือผมไม่ได้ไต่แยกนะคือกูเล่นทีไรแบบว่าอัดคลิปตลอดนะครับนะถ้าเป็นแรงอะไรพวกนี้ถ้าเป็นเกม FREE FIRE นะครับนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็อาจจะดัน Master หรือดัน Grand ยากนะครับนะ โอเคก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับนะเดี๋ยวกูจะเปิดหน้ามึงด้วยไอ้เหี้ย เออเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าไงแต่ไม่ได้เจอมึงอะกูเจอกันน่าเป็นไง พี่พี่กันจอบาร่ามันทักหากูแน่เลยเหี้ยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ นี่กู อะไรวะ เตาะอะไรเอกสายเตาะไอ้เหี้ย เจอกันครับกูดีดแล้วกูไม่ได้แดกข้าวกูดีดแล้วไปแล้ว เอาออกเกมก่อนไอ้เหี้ยลืมออกไอ้สัส เอายังไม่ไปกันอีก ต้องให้กูพูดขนาดไหนมึงถึงจะไปเนี่ย ไปแล้ว ไปเถอะนะ ไปละ